ข่าวเศร้าค่ะมีน้องนักเรียนเนี่ยซ้อนสามคือขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาแล้วมีจังหวะหนึ่งที่ไปเฉี่ยวชนกับรถกระบะก่อนหลังจากนั้นมีน้องคนหนึ่งเนี่ยตกลงมาแล้วเป็นจังหวะที่รถบรรทุกมาพอดีทับร่างน้องเสียชีวิตนะคะนี่เป็นภาพจากวงจรปิดค่ะบริเวณริมถนนสุขุมวิทปากซอยกิโลเมตรที่สามสิบตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการคือบันทึกภาพช่วงที่เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์มีนักเรียนชายอายุสิบแปดขออภัยค่ะสิบหกปีเนี่ยเป็นคนขี่กับรถบรรทุกสิบแปดล้อจนทำให้น้องนักเรียนหญิงอายุสิบสี่ปีคนที่นั่งมาท้ายสุดเลยคือเขาซ้อนสามกันมาน้องคนที่เสียชีวิตเนี่ยนั่งมาท้ายสุดส่วนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงอีกคนหนึ่งบาดเจ็บเล็กน้อยจากการสอบถามนักเรียนคนขี่บอกว่าคือด้วยความที่เฉี่ยวชนกับกระบะก่อน พอเฉี่ยวชนกับกระบะเสร็จปุ๊บรถเสียหลักไงฮะไปชนกับรถบรรทุกจนล้มทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นเดียวกับนางสาวเฟิร์นอายุยี่สิบแปดปีเฟิร์นเนี่ยเป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าน้องทั้งสามคนขี่รถจักรยานยนต์มาในช่องทางเกือบขวาสุดแล้วไปเฉี่ยวกับกระบะรถล้มพอรถล้มเนี่ย น้องที่เสียชีวิตเนี่ยถลายไปอยู่ใต้ล้อรถบรรทุกพอดีเลย
เขาว่าน่าจะเฉี่ยวชนกับกระบะเสร็จแล้วรถมอไซค์อ่ะล้มน้องเขาอะล้มลง
นะคะถูกทับ คือหลังจากเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย ทางผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนขับกระบะหรือว่าคนขับรถบรรทุกต่างออกจากจุดเกิดเหตุไม่มีใครหยุดลงมาดูเลย
แล้วก็สิบล้ออยู่เลนกลาง เขาว่าน่าจะเฉี่ยวชนกับกระบะเสร็จแล้วรถมอไซค์อ่ะล้มน้องเขาอะล้มลงแล้วก็สิบล้ออยู่เลนกลาง
ครับ เป็นรถบรรทุกใช่ไหม
เหมือนน่าจะเป็นรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
มันก็ทับเลย แล้ว
แต่ตอนแรกเราไม่เราเราไม่คิดว่าจะเป็นสีดำเราคิดว่าเขาแบบแค่เฉี่ยวชนหรือว่าแบบแค่เฉี่ยวเฉยๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ทับล้อหลังใช่ไหมพี่
น่าจะใช่
แล้วทั้งกระบะทั้งรถบรรทุกไปไหนแล้ว
ก็คือไปหมดเลยไม่มีใครจอดดูน้องเลย
อ๋อ
เอาไปดูอีกเหตุการณ์นะคะเหตุนี้เกิดขึ้นวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมากล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ค่ะดูภาพนี้นะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เป็นรถกระบะแบบยกสูงพุ่งชนรถของนายเปรียวอายุห้าสิบสามปีขณะที่กำลังเข็นรถเก็บของเก่าอยู่ริมถนนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกหลังจากชนแล้วเนี่ยหลบหนีไปเลยนายเปรียวเองบาดเจ็บและหลังจากนั้นเสียชีวิตนะคะมีการนำคลิปนี้ไปโพสต์ผ่านเพจดังของจังหวัดนครนายก โดยก่อนที่จะไปชนกับผู้เสียชีวิตคือก่อนที่จะไปชนในเปรียวเนี่ยปรากฏว่ารถกระบะคันนี้ลักษณะสายไปสายมามานานแล้วเกือบจะชนกับรถจักรยานยนต์ของเด็กนักเรียนด้วยคือเด็กนักเรียนก็มาสามคนทั้งสามก็ขี่ไล่ตามแต่ไม่ทันสุดท้ายมาประสบอุบัติเหตุจริงๆก็คือกระบะคันนี้ไปชนกับนายเปียวล่าสุดแอดมินเพจดังกล่าวออกมาเปิดเผยว่ามีผู้ที่ขับตามรถกระบะชนแล้วหนีแล้วส่งให้แอดมินเพจลักษณะอย่างที่เห็นคุณผู้ชมเนี่ยเหมือนกับเมาไหมอะ สายไปสายมาเดี๋ยวซ้ายทีเดี๋ยวขวาทีเลื้อยเป็นงูแบบนี้แต่ไม่สามารถบันทึกภาพป้ายทะเบียนไว้ได้เนื่องจากอักษรมันเลือนลางค่ะ
มีแฟนเพจทักมาใช่ป่ะก็เอาคลิปมา เอาคลิปมาให้ มันจะเป็นคล้ายๆรถโฟร์วิวยกสูง คล้ายๆไทเกอร์ใช่ป่ะที่ว่าดูกันน่ะคล้ายๆไทเกอร์มั่งคล้ายๆแบบ แต่ผมก็ว่าไทเกอร์ยกสูงอ่ะ สีบอล
แล้วก็หนีไปเลยเหรอ
หนีไปเลย
ตอนนี้ก็ยังยังตำรวจก็ยังไม่ได้ตาม
ยังตามยังตามหาอยู่
ยังตามหาอยู่
ยังตาม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ